กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนั่นเองซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีคลิปวิดีโอนะคะที่สาวแพรวพราวแสงทองได้มีการควงหนุ่มซันวงศธรค่ะพร้อมกับทีมงานนะคะไปเต้นอยู่ในลานพระธาตุพนมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคนในพื้นที่นะคะพอเห็นคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งบางคนนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่าพวกคุณเนี่ยกำลังทำอะไรในลานพระธาตุพนมไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักที่ศักดิ์สิทธิ์เอาส่วนไหนมาคิดที่มาเต้นแรงเต้นกาในลานพระธาตุพนมรู้ไหมว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ปฏิบัติธรรมของเทวดาทั้งหลายที่เสด็จลงมานมัสการองค์พระธาตุพนมไม่มีจิตสำนึกผู้คนเข้าไปกราบไหว้ตัวเองไปเต้นแรงเต้นกานะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยได้มีการเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าใดๆแล้วค่ะคุณผู้ชมทางด้านของทีมงานของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงถึงดราม่าดังกล่าวแล้วค่ะบอกว่าคำเตือนลดอคติก่อนอ่านหน่อยนะคะขณะนี้มีเพจหลายเพจเนี่ยนำคลิปวิดีโอที่ถูกดัดแปลงด้วยเทคโนโลยี AI ไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ถูกต้องจนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและสร้างความเสื่อมเสียทั้งต่อองค์กรและคุณซันวงศธรและไม่ให้เกียรติต่อพระบรมธาตุที่ชาวนครพนมและทุกคนเคารพนับถือคลิปดังกล่าวเป็นคลิปการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงเอิ้นฮักสาวฝั่งโขงเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2567 โดยคลิปต้นฉบับที่ถูกต้องเป็นคลิปที่หนูถ่ายเองทั้งหมดค่ะและขอยืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่มีการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมแต่อย่างใดหากมีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นจริงย่อมจะถูกตำหนิหรือประณามตั้งแต่ขณะนั้นเนื่องจากเราทุกคนเนี่ยมีความเคารพและศรัทธาต่อพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี้ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามขั้นตอนทั้งหมดหากคลิปมีการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมมีอยู่จริงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดลงโทษแก่ผู้กระทำแต่หากไม่เป็นความจริงเนี่ยขอให้ผลแห่งการกระทำย้อนกลับไปยังผู้สร้างความเสียหายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุนผลงานของพวกเรามาโดยตลอดไหนๆแล้วหรือหนูขอฝากผลงานเพลงเอิ้นฮักสาวฝั่งโค้งให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมและรับฟังกันอีกครั้งนะคะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าเลยค่ะที่หลายๆคนนะคะก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่ในคลิปนะคะเราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าทางด้านของทีมงานนะคะได้มีการไปเต้นอยู่ลานพระธาตุนั่นเองแต่ว่าใดๆแล้วนะคะทางด้านของทีมงานของสาวแพรวพราวแสงทองเองก็ได้มีการออกมาบอกแล้วล่ะค่ะ ว่าในขณะนี้เนี่ยหลายเพจนะคะได้มีการนำคลิปวิดีโอที่ถูกดัดแปลงด้วยเทคโนโลยี AI ไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ถูกต้องจนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้เนี่ยข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนะคะอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะก็คงต้องรอให้หลายๆฝ่ายเนี่ยออกมาชี้แจงกันอีกครั้งละค่ะ